นี่คือ Maimo Watch Flow Smart Watch แบรนด์ Maimo ที่เป็นแบรนด์ลูกนะคะของ Xiaomi Ecosystem 70 Mi ที่เราคุ้นเคยนั่นเอง Smart Watch เรือนนี้นะคะสามารถที่จะกันน้ำได้ track การออกกำลังกายต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นผู้ช่วยดูแลสุขภาพของเรา แถมยังมี AI นะคะที่สามารถปรับแต่งเนี่ย Watch Face เนี่ยให้เข้ากับลุคเข้ากับสไตล์ของเราอีกด้วย ในราคาไม่ถึง 3,000 บาท เจ้าเรือนนี้จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย มาเริ่มที่เรื่องของสีสันแล้วก็ดีไซน์ดีกว่าค่ะ จริงๆ ครั้งแรกที่อุ้มหยิบนะ Maimo Watch Flow จากกล่องนะอุ้มรู้สึกว่าเฮ้ยเขาดีไซน์ได้ดูดีดูพรีเมียมมากๆนะคะ เกินราคาเลยแหละ แล้วสำหรับใครนะที่ชอบตัวเรือนแบบเหลี่ยมนะคะ ต้องถูกใจแน่นอนเพราะว่าไม่ว่าจะมุมซ้ายนะคะ มุมขวาบนล่างนี่คือมาแบบเหลี่ยมเลยนะ ตัวเรือนนะคะจะมีทั้งหมดให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกันสีที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ชื่อว่าสี Sky Blue แล้วก็มีอีก 2 สีนะคะ ก็จะเป็นสี Metallic Black นะแล้วก็ Vanilla Cream นั่นเองค่ะ แล้วก็สายเองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 สีสามารถจับคู่ได้นะ สายสีนี้สวยมากเพราะเข้ากับตัวเรือนนี้นะคะโหชอบเลย มาต่อที่เรื่องของหน้าจอนะคะโหจอคมชัดมาก นี่คือจอ AMOLED นะ ขนาด 1.6 นิ้วนะคะ ความละเอียดเนี่ยจะเป็น 320คูณ 360p แล้วเมื่อกี้เนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวอุ้มลองทำให้ดูอีกทีหนึ่งปึ๊บ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ always on display นะคะ ซึ่งมันจะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะ แล้วก็บางรูปแบบนะคะ ก็จะมากับ watch face ที่หลากหลาย ซึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าเป็นยังไง ส่วนตัวเฟรมตัวนี้นะคะ เขาจะใช้เป็น stainless steel นะ เอออุ้มว่าราคานี้นี่แบบคุ้มมากๆนะคะ ที่ได้สเปคนี้ อุ้มให้ดูสีสันนิดนึงละกัน แล้วก็ความลื่นไหลนะคะ เวลาที่เราเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมคุณดูดิ พอจอมันเป็น AMOLED นะคะ มันก็เลยได้ความคมชัดเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าคุณสามารถกดค้างไว้นะคะ ตรงนี้เพื่อเปลี่ยนเนี่ยหน้าปัดนาฬิกาได้ตามที่คุณต้องการเลย มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมีการดีไซน์นะที่เข้ากับการแต่งตัวของคุณอ่ะซึ่งเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันดีกว่า เริ่มต้นการใช้งานกันดีกว่านะคะ ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Maimo Fit มานะ กดเข้าไปปุ๊บค่ะ เราทำการเชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยนะ ข้อมูลทุกอย่างนะคะ มันจะมาแสดงผลบนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นนะคะว่าเอ๊ะวันนี้เราเนี่ยออกกำลังกายอะไรไปบ้าง Heart Rate นะคะ State Energy Sleep นะคะ SpO2 Water Clock อะไรอย่างเงี้ย Women Health ก็จะมาแสดงตรงนี้หมดเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเมื่อกี้อุ้มเกริ่นไปแล้วเนาะว่ามันสามารถจะใช้งานนะคะ ในเรื่องของหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบมาก อุ้มจะกดไปที่คำว่า device ด้านล่างนะ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวเรือนค่ะ ทีนี้ด้านบนสุดนะคะ เราจิ้มไปเลยที่ Watch Face ตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เลือกอันนี้คือที่เราเนี่ยทำไว้แล้วนะ หรือว่าดาวน์โหลดไว้แล้ว อุ้มสามารถกดไปที่คำว่าออนไลน์ค่ะ ตรงออนไลน์ตรงนี้มีหน้าปัดนาฬิกาให้เราเลือกนะคะ กว่า 100 รูปแบบเลย แล้วก็ always on display นะคะ กว่า 60 รูปแบบอีกด้วย ดูสิเพียบนะคะ เต็มไปหมด ยังสามารถกดเข้าไปอีกได้อีกนะ เพื่อดูว่าแบบว่าอยากได้อันไหนนะคะ เช่นคุณชอบอันนี้คุณก็ upload and use ได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เป็นไฮไลท์ของตัว Maimo Watch Flow นะคะ คุณสามารถกดไปที่คำว่า custom กดไปปึ้งนะ ตรงนี้ทำได้ 3 รูปแบบค่ะ อันแรกก็คือคุณสามารถจะเลือกรูปนะคะ ที่คุณต้องการกดบวกตรงนี้ แล้วเลือกรูปนะคะ จากในอัลบั้มเนี่ยมาเป็นหน้าปัดได้เลยนี่อย่างอุ้มนะคะ เลือกรูป Jedi มา แล้วกด apply ตรงนี้นะคะก็เลือกได้ว่าต้องการให้ตัวนาฬิกามาอยู่แสดงผลตรงไหนนะคะ ก็จิ้มแบบนี้ได้เลย อันนี้คืออันแรกนะ อันที่2นะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์เลยก็คือเราสามารถจะดีไซน์นะคะ ตาม outfit การแต่งตัวของคุณได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ วันนี้อุ้มแต่งเป็นตัวสีน้ำเงินแบบนี้เนาะ อุ้มกดบวกตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะ take photo กันค่ะ อุ้มจะถ่ายนะคะ ขอถ่ายเป็นแบบเสื้อของเราละกันปึ๊บ ถ่ายเสร็จปุ๊บนะคะ ประมาณนี้อุ้มกดโอเคเนาะแล้วก็เลือกนะคะ กดติ๊กถูกไปเลย รอมันประมวลผลนิดนึงค่ะ เห็นไหมว่าเขานะคะจะดีไซน์มาให้เข้ากับการแต่งตัวของอุ้มวันนี้เนาะมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกเลยโอ้เอาแบบไหนดี เช่นสมมติอุ้มชอบนะคะ ขอเป็นอันนี้ละกัน แล้วอุ้มจะเลือกนะคะ นาฬิกาให้มันแบบแตกต่างนิดนึงเนาะเอาเป็นอันนี้เลยนะคะ ประมาณนี้แล้วกด apply นะเท่านี้ค่ะเรากด apply อีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นไปอยู่บนหน้าปัดนาฬิกาของอุ้มแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็มาแสดงผลนะคะบน Maimo Watch Flow แล้วโอ้ยดูดิเท่มากเลยเนาะ พอใส่นะคะ แบบนี้ก็จะเข้ากับการแต่งตัวนะ กับการแต่งตัวอุ้มวันนี้เลย คุณสามารถเปลี่ยนได้ทุกวันเลยนะคะ ตามการแต่งตัวของคุณนะอ่ะมาดูกันต่อค่ะ นอกจากแบบที่เป็น outfit แล้วคุณยังสามารถเลือกที่เป็น fun art นะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณก็แค่เลือกรูปนะคะ เลือกรูปไหนก็ได้ที่คุณต้องการ เช่นสมมุติอุ้มเอาเป็นรูปนี้ละกัน ติ๊กถูกเลยนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็สามารถจะเลือกสไตล์ได้นะคะ เช่นเป็นสไตล์นี้เนาะมันก็จะ base จากรูปของเรา หรือเป็นสไตล์นี้เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นรูปแมวเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนนะคะ เหมือนแบบใส่ฟิลเตอร์เข้าไปเท่ๆแบบนี้เนาะ ถ้าชอบอันไหนนะคะ ก็เลือกได้เลยนะ แล้วก็กด apply นะคะ ใช้งานได้ นี่แหละคือความหลากหลายนะคะของ Watch Face นะของตัว Maimo Watch Flow ซึ่งสำหรับอุ้มเองนะคะ ใครที่ ลองใช้งานก็จะเอ้ยประทับใจแหละ แล้วก็สามารถจะตั้งค่าต่างๆนะคะ ได้อย่างรวดเร็วด้วย หรือจะเลือกเป็นหน้าปัดนาฬิกาธรรมดาเองนะคะ ก็จะมีให้เลือกเนี่ยหลากหลายรูปแบบเช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวอุ้มพามาดูดีกว่าว่า Maimo Watch Flow ทำอะไรได้บ้างนะ อันนี้คือที่หน้าแรกของมันใช่ไหมคะ เราสามารถปัดนิ้วไปทางซ้ายนะคะ ก็จะเจอกับ widget ต่างๆ ซึ่งตรงนี้เราสามารถจะปรับแต่งนะคะ ตั้งค่าได้เลยแล้วถ้าเรากดนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มย้อนหลัง แล้วถ้าเรากดอีกทีนึงก็จะกลายมาเจอกับแอปต่างๆนะคะ ที่อยู่ในตัวเครื่อง ทีนี้ค่ะอุ้มจะพามาดูนะว่าตัวนี้เนี่ย track กีฬามีกีฬาอะไรบ้างค่ะ ต้องบอกว่าเรือนนี้นะคะ สามารถ track กีฬาได้ 116 ชนิดค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การเดินการวิ่งนะคะหรือจะเป็นการปั่นจักรยานฟรีสไตล์นะคะว่ายน้ำได้ด้วยเพราะว่าเรือนนี้กันน้ำเนาะhiking นะคะนี่สามารถจะกด add ได้นะคะ ก็จะมีหลากหลายกิจกรรมนะคะ ที่สามารถ add ได้ตรงนี้ ทีนี้เนี่ยพอไป track แล้วเป็นยังไงบ้างอุ้มยกตัวอย่างให้ดูละกันเช่นสมมติอุ้มเนี่ยชอบเดินออกกำลังกายใช่ไหมคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือนี่เลยปึ้งการแสดงผลนะคะ ตัวนี้จะมาแสดงผลเนี่ยอยู่ในแอปพลิเคชันนะ Maimo Fit เหมือนคล้ายๆกับที่มุมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ อันนี้คืออะไร อันนี้คือการ track GPS นะคะ ซึ่งแม่นยำเลยนะ คือเนี่ยดูได้เลยนะคะว่ารอบแรกเราเดิน route เป็นยังไงบ้าง รอบที่ 2 เราเดิน route เป็นยังไงบ้าง ดีมากเลยนะคะ สามารถ track นะคะในส่วนที่เป็นระยะทางนะคะ step นะกิโลแคลนะคะที่ใช้ไปเนาะแล้วก็จะมีนะคะในเรื่องของที่เป็น average pace นะคะ เป็น step rate นะ อันนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ข้อมูลชัดเจนมาก heart rate นะคะก็จะ track ให้เราเนี่ยตลอดเลยนะว่าช่วงนี้เราแบบ peak เกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็สามารถดูได้ที่ข้อมือเรานะคะ ว่า heart rate เนี่ยมันเข้าสู่ เลเวลไหนนะคะ จะเป็นช่วง warm up fat burning นะ หรือเป็นaerobic นะคะ หรือว่า extreme อะไรแบบนี้ดูได้จากตรงนี้นะ ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราออกกำลังกายแล้วมันมีหลายเรือนที่ไม่ได้ track ละเอียดนะ เราก็จะไม่รู้เลยค่ะว่าแบบหัวใจเราเนี่ย beat ไปถึงขั้นไหนแล้วนะคะ ซึ่งบางทีอาจจะอย่างอุ้มเนี่ยหัวใจเต้นเร็วนะคะ ก็จะต้องระวังในเรื่องนี้เยอะหน่อยเนาะยังไม่พอค่ะ เรือนนี้ยังสามารถจะวัดนะคะ ในส่วนที่เป็นความเครียดได้นะสามารถดูได้ทั้งในแอปนะคะ แล้วก็ดูได้ในนี้ด้วย แล้วก็สิ่งที่อุ้มชอบนะคะ ก็คือเรื่องของการวัดนะ เดี๋ยวอุ้มจะกดให้ดูนะคะ ปึ้ง นี่เลยวัดนะคะ SpO2 หรือว่า blood oxygen นะคะออกซิเจนในเลือดนั่นเอง แม่นยำนะวันนี้อุ้มลองนะคะ track เนี่ยเทียบกับไอตัววัดเนี่ย blood oxygen ที่ตัวอื่นๆนะคะ ปรากฏว่าเรือนนี้ค่อนข้างแม่นยำมากๆ ดู average ได้นะคะ ดู highest หรือว่าดู lowest ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่หน้าจอตรงนี้เลยแล้วก็ยัง track นะคะในเรื่องของการนี่เลยนะคะ ก็จะมีทั้ง heart rate นะเข้ามาดูในนี้ได้นะคะ เหมือนที่บอกไปเนาะทั้งการนอนนะคะ energy ตรงนี้เราสามารถกดได้นะคะ ในส่วนที่เป็น women health นะ ดูว่า period ของเราเนี่ยหรือประจำเดือนเราเนี่ยมาเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ track ดูได้จากหน้าจอตรงนี้เลย แต่ไม่ใช่เรื่องของการ track เท่านั้นนะคะ เรือนนี้เนี่ยยังสามารถที่จะรับ notification ต่างๆนะคะ รวมถึงคนโทรเข้าเนี่ยมันก็จะมาแจ้งเตือนนะคะ ในตัวนาฬิกาในตัว smart watch ของเราเนี่ยเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมีการแจ้งเตือนนะคะ มีทั้งให้เรา move นะคะ หรือว่าแจ้งเตือนให้เราหายใจนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ตั้งค่าไว้ได้เลย ส่วนเรื่องของไอ้ที่มันเป็นการวัดอัตราการเต้นหัวใจอะค่ะ สามารถที่จะตั้งค่าได้ว่าให้วัดแบบเรียลไทม์ตลอดเวลาเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถตั้งได้ด้วยนะว่าต้องการแบบว่าสมมติหัวใจมันเต้นไปสูงขนาดไหนนะคะ แล้วก็แจ้งเตือนเรานะ ก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ มีความ safety มากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ถ้าเราเข้ามาในหน้าแอปพลิเคชันค่ะ เราสามารถกดเลือกตรงนี้ได้นะ แล้วก็เลือกที่คำว่า Quick Widget ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่ม widget อื่นนะคะ เลื่อนเข้ามาแบบนี้นะ ก็จะกลายเป็น4 widget นะคะ หรือว่าต้องการจะเอา widget ไหนออกไป ก็ดึงมันออกไปแบบนี้ได้นะคะ ทุกอย่างมันก็จะไปเอฟเฟกนะ ในตัวหน้าปัดนาฬิกาของเรานะคะ ตั้งค่าทุกอย่างได้ง่ายมากๆเลยนะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการเปลี่ยน widget เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนที่ไปตั้งค่าในมือถือเมื่อกี้เนาะ อุ้มสามารถกดมาที่นะคะ ตรงปุ่มตรงนี้เพื่อดูอีกว่ามีอะไรอีกบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะควบคุมนะการเล่นของเพลงได้นะคะ แล้วก็ตัวกล้องได้เนาะ สามารถตั้งนะคะนาฬิกาปลุกนะ ดูเวลานะคะ จับเวลาตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน และตรงนี้นะคะเราสามารถจะกดนะคะ เปิดแฟลชหน้าจอ พอจิ้มปุ๊บเนาะ ตัวหน้าจอเราก็จะติดขึ้นมานะคะ ให้เป็นอารมณ์แบบว่าความสว่างเนี่ยในเวลากลางคืนนะคะ แบบนี้ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ Maimo Watch Flow นะคะ สามารถทำได้นั่นเองสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวอุ้มมาเล่าให้ฟังนิดนึงละกันว่าพออุ้มมาใส่จริงเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยอุ้มชอบการใส่รู้สึกว่าน้ำหนักมันเบามากนะคะ มันหนักเพียงแค่ 26.2 กรัมเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวสายนะคะไม่ทำให้เกิดระคายเคือง คือข้อมือของอุ้มเนี่ยจะเอฟเฟกเนี่ยกับซิลิโคนที่เป็นสายพวกนี้มากๆเลย แล้วอุ้มอ่ะจะแพ้กลิ่นนะคะที่เป็นกลิ่นซิลิโคนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะคะ เวลาล็อกเนี่ยอุ้มข้อมือเล็กนะ การล็อกเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ปลายสุดตรงนี้เลยนะ ก็สามารถจะเปลี่ยนนะคะในตัวสายนาฬิกาได้นะ ตัวนาฬิกาเองนะคะจะกันน้ำนะที่ระดับ 5 ATM นะคะ แล้วก็มีการ built in GPS ในตัวนะ เหมือนที่อุ้มให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่า เฮ้ย แล้วแบตเตอรี่เป็นไงบ้าง เรือนนี้เนี่ยมาพร้อมกับแบตนะคะ ขนาดอยู่ที่ 225 มิลลิแอมแต่ความเก๋ของมันก็คือคุณสามารถใช้งานนะคะ เอาแบบได้นานสุดๆเลยนะ ที่ 20 วัน ก็คือการดูนาฬิกาปกติแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคุณเนี่ยมีการ track การออกกำลังกายอะไรแบบนี้ด้วย มีการเปิด GPS นะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 12 วันนั่นเอง นี่อุ้มเปิดมาประมาณ 3 วันและ 3-4 วันแล้วนะคะ แบตอยู่ที่ 64% ยังไม่ได้ชาร์จเลย <laughs> ถือว่าอดทนดีนะคะสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองไม่ต้องมาชาร์จทุกวันด้วยเนาะ ตัวนี้นะคะสามารถจะรองรับเนี่ยการใช้งานร่วมกับมือถือที่เป็น Android นะคะ แล้วก็ iOS เนี่ยหลากหลายเลยนะ เอาว่าขอฝากไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับตัว Maimo Watch Flow นะคะ ใครสนใจสามารถดูรายละเอียดได้ใน description ด้านล่างนะคะ แล้วก็สามารถจะหาซื้อสายนะคะ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยได้ตามสีที่คุณต้องการอีกด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ